นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ แม่แหม่มมาเคี่ยวนี่ค่ะ คอนี่เดี๋ยวจะโดนตี
ぐらい
นี่ค่ะเพื่อนๆว้ายจะได้กินแล้ว เห็นโอบาจังไหม โอบาจังเขาทำอะไรของเขา เดี๋ยวแม่ก็ต้องเดินไปดูกุหลาบ
อยู่ด้วยกันมา5ปีนะคะ ก็ดูแลกันไปค่ะ แหม่มนะคะก็อายุเท่ากับลูกสาวนะคะของโอบาจังเลยค่ะ ก็ปลูกผักแบ่งปันกันปลูกดอกไม้ดอกหญ้านะคะ เพราะว่าเรานะคะก็ยังอายุน้อยอยู่ค่ะ เพื่อนบ้านบริเวณนี้นะคะ อายุก็ประมาณ70นะคะ อัพทุกคนเลยค่ะ แม่แหม่มก็คอยดูแลเหมือนเป็นลูกเป็นหลานนะคะ มีผักหญ้าอะไรก็จะถามเขาก่อนนะคะ อย่างแบบบ้านหนูตอนนี้มีมะเขือนะ มีมะระนะ มีแตงนะ เอาอะไรไหมอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเขาอยากได้อะไรเขาก็จะบอก เอาแตงนะ เอามะเขืออะไรเงี้ย มะระของป้ามีแล้วนะ ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะเอาเฉพาะที่เขาไม่มีค่ะ ก็อยู่กันแบบนี้มาโดยตลอด 5 ปีค่ะ มีความสุขมาก มีเพื่อนบ้านที่น่ารักนะคะ เราก็เหมือนมีพ่อแม่นะคะ คอยดูแล ต่างก็ดูแลกันไปค่ะ
ตรงนี้มันมีแบบว่าสุกคาต้นหรือยัง อันนี้คือแตงไทยทั้งหมดนะ <laughs> นี่ค่ะ ตอนนี้แม่แหม่มอยู่ในบ้านโอบาจังนะ ที่แม่แหม่มเดินเข้าไปเนี่ยแหละ ที่มีดราม่ากันว่าแม่แหม่มปลูกผักริมรั้วแล้วเกินเข้ามาในบ้านโอบาจัง นี่ อันนี้ดอกสีม่วงใช่ไหม ตอนแรกแม่แหม่มบอกว่าเนี่ยจะถอนออก โอบาจังบอกไม่ต้องไม่ต้องถอนเธอไม่ต้องถอน ป้าชอบเนี่ย มันก็เลยมาเป็นแบบนี้นะ แต่เขาชอบเขาไม่ให้ถอนก็เลยเป็นแบบนี้ <laughs> ดูดิปลูกแตงไทยสวยงาม แบ่งให้โอบาจังแล้วแกชอบนะ ชอบน้ำกะทิแตงไทยมากเลยมาถามว่าทำยังไง ก็เลยบอกว่า บอกวิธีทำไปแต่ไม่ต้องทำหรอกเดี๋ยวหนูทำให้ <laughs> โอเค อันนี้มันยังไม่สุกค่ะต้น เดี๋ยวเราไปดูต้นที่ข้างอยู่ข้างในสวนดีกว่านะโกยาอีเด้อโกยาเนี่ยคาโบซาวะคาโบซะ
ก็จะถามกันก่อนแบบนี้ค่ะ มีมะระเอาไหม มีฟักทองเอาไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเขาไม่มีเขาก็จะบอกว่าเอา อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเขามีแล้วเขาก็จะบอกว่า เออ ตอนนี้มีนะไม่เป็นไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็อยู่กันแบบนี้นะคะ <laughs> น่ารักไหมคะ ยังเหมือนแบบว่าเป็นสังคมชนบทนะคะ ที่แบบแบ่งปันกัน คุณลุงนะคะ ก็เอาขนมมาให้บ่อยๆค่ะ แม่แหม่มก็มีขนมกิน มีไอติมกินเนี่ยค่ะ ก็จากเพื่อนบ้านเนี่ยแหละค่ะ ที่เราแบ่งปันกัน
ดูค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้แตงโมนะ <laughs> แตงโม อันนี้แตงไทยค่ะ
แตงไทย แม่ปลูกเยอะเลยนะ นี่ก็แตงไทย แตงไทย เดี๋ยวจะพาไปเก็บแตงไทยค่ะ ว้าวมะละกอ ติดลูกแล้ว แตงไทยของแม่แหม่ม โอ้ เยอะมากเลยนะเพื่อนๆดูดิ อยู่ในเนี้ย อันนี้ก็3ลูกเห็นไหม <laughs> ห้อยลงมาที่พื้น นี่ก็มีนะคะ แตงไทย โอ้มันเหลืองเร็วมากเลยอะแต่ว่ากลิ่นยังไม่ค่อยหอมโอ้นี่ก็แตงไทยเยอะมาก แต่ลูกนี้ค่ะเพื่อนๆ ลูกใหญ่ มันหลุดออกจากขั้วแล้วล่ะโอ้ยเพื่อนๆดูดิ ขั้วอยู่นี่ หลุด โอ้โห ได้กลิ่นแบบหอมมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ว้าย หนักอะ โอ้ย จะถือมือเดียวยังไงเนี่ย โอ้ ว้าย นี่เพื่อนๆดู โอ้ลูกใหญ่มาก โอ้ยอันนี้ส้มของเราค่ะ โอ้ ส้มของเราดกนะปีเนี้ย นี่ก็แตงไทยอีกลูกหนึ่งค่ะ สุดยอด
วันนี้แม่แหม่มจะแกงเขียวหวานนะคะ ให้พ่อแว่นกินค่ะ ดูค่ะมะเขือของเรา นี่ เห็นไหมคะ มะเขือปลูกในญี่ปุ่นอ่อนๆเลยค่ะ นี่แม่แหม่มก็จะเก็บแบบนี้ รู้ไหมว่าไปซื้อที่ ช็อปของเอเชียนะ แพงนะ แล้วก็ไม่สดด้วยนะ นี่เราปลูกเอง ใส่มะเขือเยอะๆเลย แล้วเพื่อนๆรู้ไหมว่าคนญี่ปุ่นเนี่ย ร้านอาหารในญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าเป็นแกงเขียวหวานน่ะ เขาอะจะใส่มะเขือม่วงนะ นี่เขาจะเอามะเขือม่วงแบบนี้ใส่ หากินไม่ได้หรอก ร้านญี่ปุ่นที่ใช้ ร้านอาหารไทยในญี่ปุ่นที่ ใช้มะเขือเปราะแบบบ้านเราอะ นอกจากปลูกเองค่ะ ถึงจะได้รสชาติแบบไทยๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนี่มีพริกหนุ่ม ไอ้พริกอ่อนเนี่ยใส่ได้ในแกงเขียว ก็ใส่ไป แล้วพริกแกงค่ะแม่แหม่มมาตำแช่แข็งไว้สบายเลยจะกินเมื่อไหร่ก็ได้ นี่ค่ะมีมะเขือตอแหลด้วยนะ ปนมะเขือตอแหลก็ได้นะ มันก็จะสวยๆนะ เดี๋ยวใส่พริกแดงสักหน่อยค่ะเพื่อนๆนะ สีสันมันจะได้โอเค แล้วก็เดี๋ยวไปเก็บโหระพากัน มาส่องดูใต้ต้น <laughs> ลูกนี้สดๆเลยครับ ใช้กรรไกรตัดไม่ได้นะคะ เพราะว่า มือแม่แหม่มอะ ถือกล้องอยู่ <laughs> ก็เลยอีกข้างหนึ่งอะก็ต้องเนี่ยใช้เด็ดแบบนี้ อันนี้ก็แม่แหม่มก็ยังเก็บขายได้เรื่อยๆนะคะ ขายได้เรื่อยๆ เป็นชุดผักรวม
โอเค ข้าวโหระพา โอเค สดๆจากสวน เด็ดแล้วก็เขาจะได้แตกใหม่ค่ะเพื่อนๆ หอมๆเลย อันนี้ฝนตกค่ะเพื่อนๆ ต้องรีบเข้าบ้าน นี่ โอ้มะระก็ยังมีให้กินเยอะ นี่ค่ะ มะระนี่งามจริงๆเลย แต่ปีหน้านะคะ แม่แหม่มอะ จะปลูกมะระจีนให้เยอะๆค่ะเพื่อนๆ เอาเน้นมะระจีนผลยาวดีกว่า โอ้นี่มะเขือ โอเคของเราได้ครบสำหรับทำแกงเขียวแล้วค่ะ แต่รีบวิ่งเข้าบ้าน ฝนตก โอ้ถั่วก็จะเก็บได้อีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเด็ดมะกรูดกันหน่อยค่ะ อันนี้คือเป็นต้นมะกรูดที่รอดหนาวมานะคะ เนี่ยแม่แหม่มปลูกไว้นอกบ้านแล้วทีนี้เขารอดหนาวมาค่ะ เราก็นี่ ใส่ใบสดไปบ้างปนใบที่แช่แข็งไว้มั่งค่ะเพื่อนๆให้ได้กลิ่นอายนะ โอเค เข้าบ้านกันค่ะไปทำกับข้าวนี่แล้วตอนนี้แม่แหม่มก็ ท่องยุทธภพอยู่นะคะ <laughs> สนุกดีนะชอบดูหนังจีนโบราณค่ะดูหนังจีนโบราณแล้วก็เพลินนี่พี่จินอนโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะทำน้ำกะทิแตงไทยแล้วก็แกงเขียวหวานเนาะนี่ค่ะมุมใหม่ของที่บ้านค่ะ พ่อแว่นทำโต๊ะให้ค่ะเนี่ยไอ้ตู้น้อยเนี่ยค่ะลิ้นชักน้อยอันนี้พ่อแว่นทำให้นะคะ สวยไหม น่ารักเนาะเดี๋ยวเราไปเข้าครัวกันมาทำน้ำกะทิแตงไทยกันค่ะแม่แหม่มก็จะใช้ นี่ค่ะ กะทิกระป๋องนะใส่กะทิกระป๋องไป1กระป๋องแล้วก็ ต้องใส่น้ำนิดหน่อยด้วยค่ะเพื่อนๆงั้นเดี๋ยวมันจะข้นไปนะใส่ไปอีกนิดนึงแบบนี้ แม่แหม่มจะใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะสักประมาณ5ช้อนค่ะใส่ไป ก็จะใส่ใบเตยนะคะเพื่อนๆค่ะใบเตยนะคะสามารถแช่แข็งได้นะคะอันนี้แม่แหม่มก็ เก็บสดๆแช่แข็งไว้ค่ะ แม่แหม่มก็จะใส่เกลือนะคะนิดหน่อยค่ะไม่ใส่เยอะนะคะนิดนึง แล้วเวลาที่ต้มเนี่ยค่ะเนี่ยแม่แหม่มจะไม่ให้กะทิเดือดนะคะเดือดจนแตกพล่านอ่ะแบบนั้นไม่นะคะก็จะทำเป็นไฟอ่อนนะคะเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเนี่ยน้ำตาลจะละลายค่ะเพื่อนๆไม่ต้องเอาเดือดมาก เอาแค่แบบพอสุก นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะแม่แหม่มมาเคี่ยวนี่ค่ะไฟไม่ต้องร้อนจัดไม่ต้องให้เดือดนะนี่แล้วก็เคี่ยวให้มีความรู้สึกว่าหอมใบเตยนะคะ น้ำตาลละลายดีนี่แบบนี้ค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะกะทิของเรานะนี่ค่ะพอเย็นแล้วก็จะสวยๆแบบนี้เลยค่ะนี่เห็นไหม ค่ะแม่แหม่มหั่นผักนะคะเตรียมของเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็คือพริกแกงเขียวหวานที่แม่แหม่มอะค่ะตำและแช่แข็งไว้ค่ะหอมมาก ใส่น้ำมันนะคะ ใส่พริกแกงเขียว ก็ใส่พริกแกงแดงด้วยนะคะ สีจะได้สวยๆ แล้วก็ใส่หัวกะทิลงไปค่ะ โอเค ผัดให้แตกมันก่อนนะคะ พอเริ่มแตกมันแล้วนะคะ วันนี้แม่แหม่มใช้เนื้อสะโพกไก่ค่ะ ใส่ลงไป ผัดให้หอมแล้วนะคะ แม่แหม่มก็จะใส่กะทิลงไปนะคะ แล้วก็จะใส่ผักที่เตรียมไว้ลงไปนะคะ มีพริกนะคะ มีมะเขือ มีใบมะกรูดค่ะ ใส่ไปเลย ค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันนะคะ ก็เพิ่มเค็มนะคะ ด้วยน้ำปลานะคะ ใส่น้ำปลาไป จะใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ลงไปค่ะ เพื่อนๆ พอชิมรสได้ที่อะไรเสร็จเรียบร้อยสุดท้ายก็ใส่โหระพาค่ะ โอ้ใส่เยอะๆเลย จะได้หอมๆ เสร็จแล้วค่ะ แกงเขียวหวานนะคะ ในครัวญี่ปุ่น เพื่อนๆดูอาหารของวันนี้ค่ะแม่แหม่มนี่ปลื้มปริ่มกับอาหารที่เราทำเองมากๆเลยนะ ทุกอย่างในจานแกงเขียวนี้อยู่ในสวนของเรานะคะ มาโบเต้าฟู่ของโนอาแตงโมในสวนของเราแล้วก็แตงไทยนะคะ ที่เราไปเก็บมา แล้วนี่ก็น้ำกะทินะคะ แตงไทยนี่ขนาดแช่ตู้เย็นนะคะ เห็นไหมยังไม่เป็นแบบผลึกเลยนะ ยังเป็นแบบโอ้โหขาวสวยน่ากิน แล้วนี่ก็กระเจี๊ยบสดของเราค่ะ โอเค เดี๋ยวเรียกพ่อแว่นมากินข้าวแล้ว พ่อลูกมากินข้าวกันเร็ว มา
あ、ちょっと待って、ゲームの確認しないと。
あ、
運ぶんじゃなくてセーブしないといけない。
นี่พ่อวันนี้นะโตมีกระเจี๊ยบกับต้นหอมด้วย
あ
เดี๋ยวแม่จะผ่าแตงไทย
今日は頑張ったからご飯。
ให้น้ำกะทิหอมๆ
โอ้น่ากินจัง
น่ากินไหมลูกมาโบเต้าฟู่เนี่ยลูก
うん。
เดี๋ยวแม่อยากจะผ่าแตงไทยแล้ว
うん。うん。うん。
หอมมาก เพื่อนๆ อันนู้นก็แตงไทยนะ อันนั้นพันลูกเล็ก อันนี้ลูกใหญ่หน่อย จะผ่ายังไงดีอ่ะ โอ้โห มันใหญ่มากเลยอ่ะ
เนื้อเขียวด้วยเพื่อนๆว้าว
あ
แตงไทยเนื้อเขียวสวยมาก ว้าวเพื่อนๆดูดิ
โอ้โห
อู้
で、金玉ダメだよ、ペンテンタイ。
ได้
เมื่อเมลอนเหรอ
หอม เอ๊ะ
เมื่อ
มันไม่หวานเท่ากับเมลอนหรอกพ่อ แต่มันหอมกว่า
อืม
โอ้ยเนื้อขาวแบบนี้นะเพื่อนๆเอ้ยกินกับรสช่องนะ
โอ้โหนี่ทำอะไรนะเนี่ยジュースหรอ
น้ำกะทิแตงไทยกินกับน้ำแข็งไง
うん。
なあ、美味しそう。
美味しそうだよ。
あ、麻婆豆腐食べる。
今日のスペシャルご飯。
เนื้อเขียวสวยยังเลย
あ、納豆。うん。
แล้วต้นแม่เอามาให้หนูแล้วลูก
大変だよ、パパ。ノアの作文書かなきゃいけないし。
うんうん。
โอ้เพื่อนๆดูสิเรามีแตงไทย กินเอง
โอ้ย納豆がプラス
แม่อันนี้ออเรนจ์อร่อยไหมอ่ะ
ไหนอะ
อืม
อันเนี้ย
เนี่ย
นะ
โหมันใหญ่มากเลยอะเพื่อนๆทำไงดีวะ
อืม
เครียดมันใหญ่เก็บไปครึ่งนึงก่อน
อืม อืม全然違う。
แกงเขียวอร่อยใช่ไหม น้ำปลาหมดพอดีเลยเพื่อนๆ ใส่ไปนิดเดียวเอง เอ้า เพื่อนๆแม่ตาเขมั้งเนี่ยหั่นเบี้ยว <laughs> โอ๊ยตาเขแล้วนัวแม่หั่นเบี้ยวอะลูก
แม่さっきゴミ箱に虫がいた。
うん。
มานั่งกินลูก
うん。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 
うん。
ทำแบบนี้แล้วก็เดี๋ยว ใช้มีดเสียดายไม่ได้มีลวดช่อง แม่แหม่มขี้เกียจทำลวดช่อง เอาแค่นี้แหละ นี่แล้วก็ใช้มีดอันนี้ตัดนะมันก็จะสวย
うん。
เป็นชิ้นสวยลูก อันนี้แตงไทยอ่ะแม่แหม่มแช่เย็นมาแล้วนะคะแช่เย็นทั้งลูกเลยเขาก็จะเย็นแล้ว
ได้กินแกงเขียวหวานใส่มะเขือ หั่นอย่างนี้เลยก็ได้
うん。
เลยเนี่ยเห็นไหมหน่อยอ่ะ
ค่ะ
นี่อุ้ยพันธุ์สีเขียวสวยด้วย ในสวนมีอีกเยอะทีนี้กินได้ทุกวันเลย แล้วน้ำกะทิก็อร่อยนะ
うん。
อืม
อันนี้ซ้อมแบดเป็นไง
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมาก แต่นวดเก่งขึ้นแล้วนะ
うん。うん。
พี่จิมารอแล้วเหรอ
じゃあ。
อย่างเดียวลูกทำไมไม่กินกับข้าวอ่ะ
อืมน่าดมอยู่
เออ กินอะไรกินแปลกๆเนี่ยอ่ะ
うん。
เอาข้าวเพิ่มหรือเปล่า
うん。
เอาไปตักข้าวให้พ่อหน่อยลูก
あ、ごめんごめん。
ไม่อะไรให้ลูกทำ
うん。いいよ、これで。
ทำไมอะตักน้อยไปเหรอ
うん。パパに太るなってことだよ。これ以上食べたら豚になっちゃうからだろ。
อืม
もう豚だからカバになっちゃうか。
<laughs>
麻婆、麻婆ミッカーパライな元気やわ。
พ่อก็จะกินอะไรผสมกันอย่าให้มันแปลกสิ
ไม่ใช่
มาเลยเหรอ
美味しいよ。
เพราะแวนนี่ชอบแบบกินอะไรให้มันแบบ
おいしい。
うん。
อาฮาแม่จะกินอันนี้เลยก่อนเลย
うん。
แม่จะกินแตงไทย
อืม อร่อยมาก
อร่อยมากน้ำตาจะไหลเลยไง
โอ้แต่ว่าโคเจ็บมากอ่ะ
วันนี้พูดเสียงดังขึ้นเหรอ ให้
อืม
ให้ ให้ แม่ไม่ได้ยินเสียงหนูเลยนะ นี่เพื่อนๆดูดิเห็นไหมเนี่ยกะทิของเราเห็นไหมข้นๆแบบนี้เลย
うん。
เราไม่ต้องทำไฟแรงนะ เอาแค่ร้อนพอละลาย ใส่น้ำแข็งก่อนแม่แหม่มใช้ตู้เย็นของฮิตาชิค่ะเพื่อนๆ ทำน้ำแข็งได้
ぐらい
นี่ค่ะเพื่อนๆ ว้ายจะได้กินแล้ว กินได้นะ
กินที่กันมาก่อน
อืม
あ、
พอนี่เดี๋ยวจะโดนตี
<laughs>
後ろ、ポドンティア。
อืมอืม
เอา
うん。
จะเอาตะเกียบจิ้มได้ไงล่ะ มันเหม็นคาว อาหารน่ะ บอกสิ เดี๋ยวจะหยิบให้
うん、ちょっとなの
ทำเป็น
待って待って、うちの。
เด็กไม่รู้เรื่องเลย กินกินกินไม่ไปเล่น
うん。ピニャマイステクモかกินได้ทั้งวันเนาะ
ทั้งวันทุกวัน
อืม
ยังมีอีกอะ
อืมดีอะพอกินหมด
มาแล้วแตงไทยของแม่
อืม
หอม หอมใบเตย หอมแตงไทย
อืมเดี๋ยวพ่อก็กินต่อนะ โอ้โห
สุขใจ
อืม
ใครเติมข้าว
まだ食べんの？
うん。
ยังไทยไหม เดี๋ยวแม่ไปตักให้
スイカ食べんのかと思ってたの。食べてたろ、スイカ。
え
スイカ食べてたの？
うん。
スイカ美味しいもんな。
うん。
この金の卵。最初はメロンかと思ったよ。黄色いから、外が。
แปลกดีใช่ไหม
うん。かいこダウンだし、これなんだって言ったら、メロンって言うと思うよ。
อ่ะเดี๋ยวแม่ทำแตงไทยให้
うん。大盛りな。
どうもり。
お、นี่ก็แทงไทยสิ
นี่ก็แตงไทยไง
หอมเหรอ ทำไมหอมอ่ะ
うん、どう何かするの？
อันนั้น คั่วหลุดเอง
อ๋อ
จิบุงโนโอจิรุ
うん。自分で押した。
จิบุงโนโอชิตะ
うん。
ถ้าตกเองอ่ะจะหอม
อ๋อตกเองเหรอหอมเหรอ
ใช่ ตกเองนี่คือแก่จัดไงพ่อ เห็นไหมนี่น้ำกะทิแม่นี่
โอ้อ้วนอ่ะ
ไม่กินใช่ไหม
เก่ง
อะไรติดปาก
くたびれた今日は。
ใส่น้ำแข็งเยอะจัง
ความจริงนะถ้าเป็นน้ำแข็งละเอียดละเอียดอ่ะก็จะดีนะแต่แม่ขี้เกียจทุบ
นะคะ
คนคนก่อนพ่อ
ได้โลก่อน รอให้เย็นก่อน
อืม อ้าวเขาอ่ะอร่อย
อ๋อ
อืม หอม แค่นี้เนาะ
ใส่น้ำเยอะหน่อย
ไปเอาตักน้ำแข็งอ่ะ อุ้ย
อืม
ตาย อร่อยนะเอาอะไรเพิ่ม เอาน้ำราดเพิ่มเหรอ อ่ะนี่ช้อนนี่อ่ะ
宿題やって早く図書館に本借りてこないといけないから。
เออต้องไป ห้องสมุด
うん。本食うんだ。
พอแล้ว ใส่ต่ำๆใส่สูงมันจะกระเด็นลูกเขาราดต่ำๆเขาไม่ราดสูง แม่บอกไม่เข้ากันก็ไม่เชื่อ อ่ะอยากใส่ใช่ไหมเดี๋ยวใส่ให้
ใส่นิดหน่อยไง
เดี๋ยวกินให้หมดนะ
おかわり。
ได้ได้เดี๋ยวแม่เอาให้
ไม่ใส่น้ำแข็งนะ
パパ
น้ำแข็งมีอยู่แล้ว
チョコレート入れるとなんだか美味しそうじゃん。
そんなの入れない。チョコレート合わない。
เสียรสชาติ original ตีหัวแตกเลย
じゃあ食べて
แตงโม食べないのか？
チョコレートかけた方が美味しい。
แตงโม食べちゃう？แตงโมがのは
ねえ、チョコレート買うわな。
จะตามใจ
อร่อย
のはแตงโมเสียนะ
จะกินก็กินในตู้เย็นมีอีก
มีกระได้กินอ่ะ
อ้าว
โอ้โห
อันนั้นก็แตงไทยหอมหอมเนาะอันนั้นนะคั่วหลุดเอง สวยเนื้อสีเขียว ไม่กินเสียงดัง
อืม
มีความสุข ไม่ต้องเสียตังค์เราปลูกเอง
อืม
เอาแตงไทยลูกนั้นมาให้แม่หอมเลย
น่าก็อยากจะหอม
โต้มร้านเนี่ย
หอมนะ ตุ้ม
ไม่ค่อยหอม
จมูกเสียไงเองอะ
น่าไม่ไกล
จมูกเสียไง
ไม่ค่อยรู้อ่ะ
ไม่ได้กลิ่นเนาะ
อืมไม่ค่อยมีกลิ่น
ไอ้บ้ามันดมยังไงไม่มีกลิ่นวะอ่ะหอมยัง
ดูสิ เยอะกัน
โอ้ยจิโร่โลโป้อยู่อ่ะ
แม่ได้กลิ่นแตงไทยเลยไอ้หอยเดี๋ยววางทิ้งไว้ค่ะเดี๋ยวเขาจะหอมหอมให้พี่จีหอม
อิจิโร่ 食べるかこれ。お、イチローไม่สนใจอ่ะ อิจิโร่เต้นได้กับนัวนะรักนัวนะ
ใช่
โอ้อิจิโร่ โอ้อิจิโร่มองพ่ออ่ะยังแกกินแกงเขียว
น้องน้องลูกหมากินความเผ็ดอันนี้ได้ไหมไม่ได้เผ็ดไปไหม
ไม่รู้ ไม่รู้สิ
แบ่งไปให้เขาอ่ะ ชื่นใจ
นัวโดยคาซึบุชิกินสิ ฟิวชั่น
โรยปลาแห้ง
อืม
อืมแม่
เฮ้ยพ่อแต่ที่ไทยอ่ะ แตงโมอ่ะโรยปลาแห้งนะ เฮ้ยเขามีวิธีกินของเขาปลาแห้งใส่น้ำตาลกับแตงโมอร่อยมาก
อืม
อืม อันนั้นเป็นวิธีกินแบบ สมัยโบราณแตงโมปลาแห้งอ่ะ สมัยนี้หากินไม่ได้แล้ว เห็นไหมแตงโมแม่นั่นก็ใหญ่ขึ้นน่ะเห็นไหม อืม แล้วอันนี้มาจะเตรียมจะใส่อะไรเนี่ย อืม เตรียมจะใส่อะไร เอาช็อกโกแลตไปเก็บด้วย ชื่นใจ หัวเราะอะไร โอเคนั้นมาสวัสดีคุณลุงคุณป้าก่อนไปไหน
ไม่ไหวแล้ว
จะกินก็กินไปในตู้เย็นมีอีก
โนอา 食べるか手がもしいいるね。
อืม
うん。
กินไป
อืมรู้อยู่
กินガチแล้วก็แตงโมตัวนะแตงโม酸っぱいよ
เอาเหรองั้นเดี๋ยวคอยกินทีหลังเอาแตงโมไปแช่เย็นก่อน
โกหกเลยกินได้
พ่อนี่ก็พูดเล่นพูดอะไรไปเรื่อยเปื่อยเลยเนี่ย
อร่อยว่ะ
วันนั้นสวัสดีคุณลุงคุณป้าก่อน ไปแล้วค่ะคลิปนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีสวยๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปแล้วค่ะ เก็บละ หยิบถ้วยขนมมาเด้ แม่จะกับ
อันนี้เรียกว่าขนมเหรอ
ขนมมันคือขนมไง กินยังไม่รู้อีกเหรอว่ามันคือขนมมา
เออไม่รู้
ถ้าแบบนี้มันคือกับข้าวอาหารอันนี้คือขนม อะไร
<laughs>
เปียง นั่งดีๆ ไฟหงไฟห้างอะไร นั่งเรียบร้อย ตีตูดแดงเลย